ดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผีนานาชาติตอนที่ 19 วันนี้เรายังอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และขยับเข้ามาใกล้ประเทศไทยกันนิดนึงนะครับ กับเรื่องราวของ ผีเปรย วิญญาณเร่ร่อนในตำนานพื้นบ้านของกัมพูชา หากคุณเคยชินกับเรื่องราวของผีเปรตในประเทศไทย ผีเปรยของกัมพูชาก็มีความคล้ายคลึงกันในบางแง่มุม แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้แตกต่างกันออกไป ว่ากันว่าผีเปรยเป็นวิญญาณของคนที่ตายไปอย่างไม่สงบ และยังมีภารกิจหรือความแค้นที่ยังไม่ได้ชำระ พวกมันไม่สามารถที่จะไปเกิดใหม่ได้ จึงต้องเร่ร่อนอยู่ระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย เรื่องเล่าของผีเปรยนั้นมีอยู่มากมายในหมู่บ้านของกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ว่ากันว่าผีเปรยสามารถล่องลอยได้ในยามกลางคืน และมักจะปรากฏตัวในรูปร่างที่ซีดเซียว ดวงตาที่วาวโรจน์ และมีปากกว้างเต็มไปด้วยเขี้ยวที่แหลมคม พวกมันอาจจะแสดงตัวเป็นร่างที่โปร่งใส หรือบางครั้งก็สิงคนเป็น เพื่อต้องการส่งข้อความหรือขอความช่วยเหลือ คนกัมพูชาหลายคนเชื่อว่า ผีเปรยสามารถดึงพลังวิญญาณจากมนุษย์ไปได้ ถ้าใครเผลอเดินทางคนเดียวในตอนกลางคืน หรือเข้าไปในป่าลึก อาจจะรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่าง เหมือนถูกจับตามอง หรืออาจจะได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อตนเอง แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากผีเปรยได้อย่างไร ชาวกัมพูชาเชื่อว่า การทำบุญอุทิศให้วิญญาณ หรือการสวดมนต์แผ่ส่วนกุศลเป็นวิธีที่ช่วยให้พวกมันสงบลงได้ นอกจากนี้ ยังมีเรื่องเล่าว่า เกลือและสมุนไพรบางชนิดสามารถใช้ป้องกันผีเปรยได้ และหากต้องการเดินทางเพียงคนเดียวในยามค่ำคืน ก็ควรหลีกเลี่ยงการพูดถึงชื่อตัวเองออกเสียงดัง เพราะอาจจะเป็นการเรียกให้พวกมันเข้ามาหาได้ ถึงแม้ผีเปรยจะฟังดูน่ากลัว แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง พวกมันก็เป็นตัวแทนของดวงวิญญาณ ที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิดของชาวกัมพูชา และในตอนต่อไปของผีนานาชาติ เราจะพาทุกท่านออกเดินทางไปยังดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง และเรื่องราวของภูตผีปีศาจที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ใช่แล้วครับ เราจะไปกันที่รัสเซีย ในดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและป่าลึก รัสเซียมีตำนานเกี่ยวกับวิญญาณป่าและปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ไม่ว่าจะเป็นโดโมโวย วิญญาณประจำบ้าน รูซันกา นางไม้แห่งท้องน้ำที่อาฆาตแค้น หรือแม้แต่โคชีเดอะเดดเลส ปีศาจอมตะที่ไม่มีใครสามารถฆ่าได้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะตอนหน้าเราจะไปสำรวจโลกของภูตผีและวิญญาณแห่งรัสเซีย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดี